แม่ท่านผู้ชมครับถ้าไม่แน่จริงฮะ ทางกำนันคงไม่เอามาแล้วครับสำหรับ ZOOMLION นะฮะหนึ่งร้อยหกสิบหกแรงม้านะครับ แต่ว่าให้แรงม้าออกมาที่รอบต่ำนะฮะตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบครับแรงม้ามันเต็มเอียดเลยกับบุ้งกีขนาดหนึ่งคิวเต็มเปี้ยท่านผู้ชม สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องกันนิกาจ้าบาทินพระบัณฑิตนะฮะ ใหม่กิฟเลยผู้ชม ZOOMLION นะครับ รถขุด น้องใหม่นะฮะ เข้ามาทำการตลาดในเมืองไทยแล้วครับน่าสนใจฮะน่าสนใจวันนี้ทินทบัณฑิตครับพาท่านผู้ชมมารับชม ลีลาการขุดนะครับไปดู action ของ ZOOMLION ฮะ หลายคนก็ยังไม่ค่อยรู้จักนะครับ ในคลิปนี้ฮะเราพากันไปดูจะๆกันเลย กับ real time ในการทำงานนะผู้ชม ในรุ่น แซด อี สอง สอง ศูนย์ อี ขีดสิบนะครับนั่นก็หมายถึงว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่สิบท่านผู้ชมใหม่ล่าสุดครับเป็นตัวท็อปนะฮะ รองท็อปก็มีครับรองท็อปนี่มันจะเป็นรุ่นสองหนึ่งห้านะครับท่านผู้ชม บอกถึงอะไรเอ่ยบอกถึงเรื่องของพิกัดน้ำหนักแล้วก็บอกถึงพิกัดของ อ่าตัวเครื่องยนต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่กัน ZOOMLION นะครับคันนี้เขาบอกว่าถูกออกแบบมาสำหรับงานเจาะแข็งเจาะดานโดยเฉพาะในเขตพื้นที่จังหวัดจันทบุรีระยอง แน่นอนครับพื้นที่แถวนี้ฮะเต็มไปด้วยภูเขา ต้องการรถขุดที่มีสมรรถนะดีเยี่ยมนะผู้ชม หกสูบ common rail ใช้เครื่องยนต์ของ Cummins นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบหกแรงม้า แต่ว่าคันนี้ให้แรงม้ามาเต็มที่รอบต่ำนะฮะ รอบของการทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบนะครับ แรงม้าซัดออกไปที่หนึ่งร้อยหกสิบหกแรงม้า เต็มเปี้ยคุณผู้ชม สี่โหมดในการขับเคลื่อนนะครับไล่มาตั้งแต่โหมด E โหมด E ก็หมายถึงโหมด Economy นะครับ แล้วก็มาโหมด L นะฮะ โหมด L ก็หมายถึง Light ฮะเอาไว้สำหรับยกของ หรือว่าไว้ขุดในพื้นที่แคบๆได้ครับโหมดนี้จะออกแบบมาสำหรับการ เข้าพื้นที่แคบ การหมุนแหกการหมุนเอวฮะมันจะเชื่องช้าหน่อยนึง เหมาะอย่างยิ่งครับ ขยับโหมดต่อมาให้ผู้ชม นั่นก็คือโหมด B นะฮะ โหมดนี้เอาไว้ต่อสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงครับ เราจะเรียกว่าหัวลายแยก นั่นก็คือโหมดเบรกเกอร์นะครับต่อร่วมกับอุปกรณ์ line piping โหมดสุดท้ายครับ แม่ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชม มาถึงนี่ใส่หินเลยครับ หินภูเขานะฮะ ดานก้อนใหญ่เลยครับฟังเสียงครับท่านผู้ชม ออกแบบมาสำหรับงาน Heavy Duty นะครับสำหรับ Zoomlion สังเกตที่ช่วงล่างครับช่วงล่างเป็นแบบใหญ่ ขยาย X Frame แล้วก็ตัว Roller นี่ให้มาถึงแปดลูกนะครับท่านผู้ชม เขาเรียกว่าช่วงล่างแบบ แอล ซี นะครับ ทีนี้ศัพท์เราจะเรียกกันว่า Heavy Duty ครับ งานแบบนี้ boom arm ครับถูกขยายแล้วก็เสริมมา เป็นเหล็กชนิดหนาพิเศษนะครับบุ้งกี๋ศูนย์จุดอ่าบุ้งกี๋หนึ่งคิวนะฮะ อือหือ แม่ท่านผู้ชมครับมาถึงก็โชว์ท่ายากเลยครับ ZOOMLION ครับในรหัส เอส อี สองสองศูนย์ อี สิบนะฮะนั่นก็หมายถึงว่าคันนี้เป็นรุ่นที่สิบนะครับ เอาละครับในคลิปนี้นะฮะขอขอบพระคุณไปยังทางกำนันตุ๊กนะครับ เอารถขุดน้องใหม่ฮะเข้ามาทำงาน หกสูบนะครับ เขาบอกว่าคันนี้นี่มีดีกว่าที่คิดนะฮะ ในราคาสามล้านกลางๆทำไมถึงกล้าที่จะใช้เครื่องจักรน้องใหม่ ที่จริง Zoomlion นี่เขาก็มีลายเส้นในการผลิต แล้วก็ในเมืองไทยเราก็คือในเรื่องของรถเครนนะครับหลายคนคงจะเคยเห็นละ ส่วนรถขุดครับ Excavator ครับ นี่แหละฮะน้องใหม่ครับทางเลือกใหม่สำหรับธุรกิจสำหรับการทำงานนะผู้ชมหกสูบ Common Rail Turbo นะฮะ ZOOMLION นี่เขาเลือกใช้เครื่องยนต์ ของบริษัท Cummins นะครับ แม่ท่านผู้ชมครับถ้าไม่แน่จริงฮะ ทางกำนันคงไม่เอามาแล้วครับสำหรับ ZOOMLION นะฮะหนึ่งร้อยหกสิบหกแรงม้านะครับ แต่ว่าให้แรงม้าออกมาที่รอบต่ำนะฮะตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบครับแรงม้ามาเต็มเอียดเลยกับบุ้งกีขนาดหนึ่งคิวเต็มเปี้ยท่านผู้ชม ทำสีเขียวตัดเทาดำนะครับให้ความรู้สึกว่าดูบึกบึนขึ้น รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สิบนะครับ สองสองศูนย์ อี ขีดสิบ เนี่ยฮะ ในรหัสรุ่นเขาเอาเต็มๆเลยคือ แซด อี สองสองศูนย์ อี ขีดสิบ มีรุ่นย่อย รองกว่านี้หน่อยนึงก็เป็นรุ่นสองหนึ่งห้านะครับ แม่ไว้ใจได้ครับงานหนักงานโหดๆแบบนี้สี่โหมดในการขับเคลื่อนนะครับผู้ชม เริ่มตั้งแต่โหมด Eco ครับ โหมดนี้บอกได้ว่าประหยัดแต่แรงนะฮะ เขาเคลมมาบอกว่าอยู่ที่ราวสิบสองลิตรต่อชั่วโมงนะครับกับเครื่องยนต์หกสูบ ขยับโหมดขึ้นไปครับผู้ชมเป็นโหมด L โหมด L ก็คือ Light นะครับเอาไว้สำหรับ แต่งขอบแต่ง slope นะครับแล้วก็ การสวิงการหมุนในพื้นที่แคบครับผู้ชม โหมดนี้ฮะจะทำงานค่อนข้างที่จะ slow หน่อยนึง ขยับโหมดต่อไปครับผู้ชม เป็นโหมด B นะครับเอาไว้ต่อสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงฮะ โหมดเบรกเกอร์ผู้ชม ลายหัวแยกนะครับบ้านเราเรียกกัน โหมดสุดท้ายครับ ก็คือโหมด P โหมด Power นะครับ ตักในโหมดนี้ฮะใช้โหมด P นะผู้ชม งาน Heavy Duty แบบนี้ครับออกแบบมาสำหรับ เจาะแข็งเจาะดานเจาะหิน แน่นอนครับในพื้นที่เขตจันทบุรี ระยองตราดเนี่ยครับ นี่คืองานของเขาเลย โอ้ ใบแท็กแปดสิบเซนผู้ชมนี่คือมาตรฐานเลยครับ ประกอบทั้งคันจากประเทศจีนนะฮะนั่งเรือมา หนึ่งร้อยหกสิบหกแรงม้าเครื่องยนต์ Cummins ในระบบ common rail เทอร์โบนะครับ ทำงานร่วมกันกับปั๊มรุ่นใหม่ ตัวนี้ใช้ปั๊มจากเยอรมันนะครับ Rexroth ครับผู้ชม นานๆทีเราจะได้เห็นรถขุดที่ใช้ปั๊มประเภทนี้นะครับไม่บ่อยเลย ในบ้านเรานี่ก็ จะมีค่ายที่มาจากตัวของเยอรมันนั่นก็คือ Liebherr นะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างฮะสร้างมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลย ออกแบบมาสำหรับงานหนักครับ Heavy Duty ครับ แหมซูมกันชัดๆฮะ ประสิทธิภาพของเครื่องจักร ใช้กันแบบหนักๆโหดแบบนี้นะฮะ เอาละฮะขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม คลิปหน้าช็อตหน้าครับลาแล้วครับผมสวัสดีครับ